สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ มันจะมีสองรอบเออคือไต้หวันกับเกาหลีนะครับผมจะยืนใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีก็ในไลน์กลุ่มลงมาแล้วนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีสองตัวล่างนะครับ เลขสองหกนะครับคำว่ารูดที่ลงยี่สิบสี่ตัวคือสองหกบวกยี่สิบสี่ได้ห้าศูนย์นะครับ สองหกลบยี่สิบสี่ได้ศูนย์สองนะครับก็คือจิ้มตั้งแต่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ไล่ไปถึงสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดไล่ไปถึงสี่ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์นะครับ ครบครบคือสี่สิบเก้าตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับอาจจะไม่ต้องกดกดครบก็ได้นะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปนะครับวัน วันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับส่วนถ้าที่ต้องการตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับปีละหกร้อยบาทตาม อัดได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับ ไต้หวันถูกคือหยุดนะครับไต้หวันไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่เกาหลีนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีสองตัวล่างนะครับ